เงินหยวนดิจิทัลผงาดใช้ สิบหก ประเทศ ค้าข้ามแดนหักบัญชี เจ็ด วินาทีเรียลไทม์ เทดอลลาร์เมินระบบ SWIFT วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร มาอัปเดตสงครามเศรษฐกิจกันบ้าง ในมิติของการ De-dollarization คืบหน้าไปยังไง ล่าสุดนี้ ธนาคารประชาชนจีนประกาศทันทีว่าระบบการชำระเงินข้ามพรมแดนด้วยเงินหยวนดิจิทัล สามารถเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์กับประเทศอาเซียนถึง สิบ ประเทศ และประเทศตะวันออกกลางอีก หก ประเทศ รวมเป็น สิบหก ประเทศทำธุรกรรมด้วยหยวนดิจิทัลได้แล้ว หมายความว่าปริมาณการค้า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโลก จะข้ามระบบ SWIFT แล้วค่ะ SWIFT นี่ของสหรัฐของตะวันตกนะคะ ใช้เป็นเครื่องมือเตะรัสเซียออกกะว่าจะให้รัสเซียล่มสลาย มันไม่ได้เป็นไปตามนั้น กลายเป็นว่ารัสเซียกลับยืนหยัดแสดงให้เห็นว่าไม่มีSWIFTรัสเซียอยู่ได้ ถูกครอบงำโดยเงินดอลลาร์สหรัฐและระบบSWIFTเนี่ยมานานแล้วเรื่องการค้า ตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลและหยวนดิจิทัลแหละค่ะนำหน้ามาก่อนใครเลย โดยตรงแล้ว เกมทางการเงินนี้ The Economist เขาเรียกว่าการต่อสู้เพื่อฐานที่มั่นของระบบ Bretton Woods สองจุดหนึ่ง นั่นก็คือจะมีทองคำเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ กับ Digital Money นะหยวนดิจิทัลเนี่ยนำหน้ามาและได้รับการยอมรับแล้วมีการใช้แล้วด้วยกำลังเขียนโค้ดพื้นฐานเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนค่ะ ขณะที่ระบบ SWIFT ยังคงประสบปัญหา เอ่อ คือจริงๆก็ถือว่าทันสมัยที่สุดนะ แต่ทุกวันนี้เมื่อมี digital age มีเรื่องราวของดิจิทัลเข้ามาเกี่ยว ระบบ SWIFT ก็เลยดูล่าหลังล่าช้า ในการชำระเงินข้ามชาติข้ามพรมแดนนะคะ ต้องใช้เวลา สามถึงห้า วันนะ โอ้ ระเบียบเยอะ สะพานสกุลเงินดิจิทัลที่พัฒนาโดยจีนนี้ ลดความล่าช้ากลายเป็นความเร็ว หักบัญชีใช้เวลา เจ็ด วินาที ในการทดสอบครั้งแรกระหว่างฮ่องกงและอาบูดาบีค่ะ ตัวอย่างบริษัทแห่งหนึ่งจ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์ในตะวันออกกลาง ผ่านเงินด่วนดิจิทัลนะคะ เงินไม่ได้ถูกส่งผ่านธนาคารตัวกลาง หก แห่งอีกต่อไป เมื่อก่อนจะใช้ระบบSWIFTต้องผ่าน หก แห่งแน่ แต่ได้รับแบบเรียลไทม์เลยผ่านบัญชีแยกประเภทกระจายศูนย์ และค่าธรรมเนียมการจัดการก็ลดลงถึง เก้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความสามารถการชำระเงินแบบสายฟ้าแลบก็ว่าได้นะคะ ทำให้ระบบหักบัญชีแบบดั้งเดิมแบบ SWIFT น่ะ ที่ควบคุมโดยดอลลาร์ค่ะ ไม่คล่องตัวและล้าหลังไปแล้ว คือมีการปฏิบัติให้เห็นแล้ว พิสูจน์แล้วว่าเหนือกว่าระบบ SWIFT นั่นเอง สิ่งที่ทำให้ชาวตะวันตกวิตกและหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกก็คือ คูน้ำทางเทคนิคของสกุลเงินดิจิทัลจีน เทคโนโลยีบล็อกเชนที่ใช้ด้วยเงินหยวนดิจิทัลไม่เพียงแต่ทำให้สามารถติดตามธุรกรรมได้เท่านั้นนะคะ ยังบังคับใช้กฎต่อต้านการฟอกเงินโดยอัตโนมัติอีกด้วย เรียกว่าโจรลำบากค่ะ ถ้าใช้ระบบนี้ มีโครงการสองประเทศสองสวนสาธารณะ ระหว่างจีนกับอินโดนีเซียนะคะ ธนาคารอุตสาหกรรมใช้เงินหยวนดิจิทัลทำการชำระเงินข้ามพรมแดนครั้งแรก ใช้เวลาแค่ แปด วินาที ตั้งแต่การยืนยันคำสั่งซื้อจนการมาถึงของเงิน ซึ่งประสิทธิภาพมีมากกว่าวิธีการดั้งเดิม หนึ่งร้อย เท่าค่ะ ข้อได้เปรียบทางเทคนิคทำให้ธนาคารกลาง ยี่สิบสาม แห่งทั่วโลก เข้าร่วมการทดสอบสะพานสกุลเงินดิจิทัลของหยวนอย่างแข็งขัน ซึ่งผู้ค้าพลังงานในตะวันออกกลางสามารถลดต้นทุนการชำระเงินได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ทำให้โลกตกตะลึงจริงๆก็คือ รูปแบบกลยุทธ์ของจีนนะคะ เงินหยวนดิจิทัลไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือชำระเงินเท่านั้น ยังเป็นพาหะทางเทคนิคของกลยุทธ์หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง เอ่อ เป็นเส้นทางสายไหมใหม่นั่นเอง ในโครงการต่างๆ ทั้งทางรถไฟจีนลาว รถไฟความเร็วสูงจากกาตาร์ถึงบันดง เงินหยวนดิจิทัลถูกบูรณาการอย่างลึกซึ้ง กับระบบนำทางเปยโต และสื่อสารควอนตัม เพื่ออะไร เพื่อสร้างเส้นทางสายไหมดิจิทัลค่ะ คือวางรากฐานอันนี้เป็น infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานที่นำไปสู่ทางสายไหมดิจิทัล คือพูดง่ายๆ ไม่ใช่แค่บนดินในน้ำทางอากาศและผ่านไฟเบอร์ออปติกด้วย เมื่อบริษัทผลิตรถยนต์ในยุโรป ใช้เงินหยวนดิจิทัลในการขนส่งสินค้า ผ่านเส้นทางอาร์กติก จีนกำลังใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เพิ่มประสิทธิภาพการค้าถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์เสมือนจริงนี้ทำให้การผูกขาดของดอลลาร์สหรัฐรู้สึกถึงภัยคุกคามในระบบเป็นครั้งแรก นี่แหละค่ะ ของจริงมาแล้ว De-dollarization ก็คือไม่ได้ทำลายนะคะ แต่ลดบทบาท เพราะสหรัฐใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธในการบีบคั้นผู้อื่น การดิ้นรนเพื่อหลีกหนีหรือเท หรือทิ้งห่างเริ่มต้นขึ้นอย่างมีประสิทธิผลเป็นรูปธรรมแล้ว ปัจจุบัน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศต่างๆทั่วโลก ได้นำระบบเงินหยวนดิจิทัลไปปรับใช้แล้วนะคะ และขนาดของการชำระเงินข้ามพรมแดนเกิน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงถกเถียงกันอยู่ว่าสกุลเงินดิจิทัลจะคุกคามสถานะของเงินดอลลาร์สหรัฐหรือไม่ และทรัมป์ก็ขอเอาคริปโตของตัวเองกับอีลอน มัสก์นำหน้าไปก่อน อะไรเหล่านี้ จีนได้สร้างเครือข่ายชำระเงินดิจิทัลอย่างเงียบๆขยายตัวมาแล้ว ตอนนี้ครอบคลุม สองร้อย ประเทศแล้วค่ะ การปฏิวัติทางการเงินแบบเงียบๆนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยทางการเงินเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันยังเหมือนจะกำหนดด้วยว่าใครสามารถควบคุมเส้นชีวิตเศรษฐกิจโลกได้ในอนาคต คนนั้นก็มีโอกาสจัดระเบียบโลก ครอบครองโลก นี่แหละค่ะ ที่ทำให้สหรัฐและตะวันตก สั่นสะท้านอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และต้องหันหน้ามาถล่มจีนนั่นเอง